Deal with the devil.
ทรัมป์กำลังทำตอนนี้คือ favor หุ้นนางฟ้าโดยการลดภาษี แล้วก็ให้เงินสนับสนุนอื่นๆอีก ยกเว้นตัวเดียวนะครับ คือเทสลาเขาทะเลาะกันอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาเงินสนับสนุนของโซลาร์ฟาร์มและ EV ออกไปเลยเป็นศูนย์รายได้คนรวยมากๆกับคนจนเนี่ยมันห่างกันมากกว่า
อืม
2 เท่าอะถ้าเทียบกับสมัยก่อนคนที่เหลือทั้งหมดเลยอะ200
อืม
กว่าล้านคนเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับจนลงหมดเลยเขาบอกกันว่านะครับกฎหมายทรัมป์เนี่ยภายในปี 2030 ก็คือประมาณ 6 ปีข้างหน้า งบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้น 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ ผมว่า EV Tesla ตอนนี้ถึงจะลุกขึ้นมาสู้ก็ไม่ใช่สู้จีนได้ง่ายๆพี่ตอนนี้เพราะจีนเขาไปไกลพอสมควรนะคือมันถึงเขาจะตีกันสไตล์จีนนะแต่อย่างน้อย 2-3 ปีนี้ EV คงเกิดยากอะที่สหรัฐอะ
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 เข้าเนื้อ อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับคุณธานีครับ
หลังจากที่เราได้รับทราบข่าวว่ามีภาษีตัวหนึ่งที่เป็นภาษีที่แบ่งชนชั้นเหลือเกิน น่าจะมี deep state มาเกี่ยวข้องชัดเจนที่พี่หมูเกริ่นนำให้ฟังผมครั้งเมื่อสักครู่นี้ผมตกใจมาก ผมเลยอยากให้พี่หมูช่วยกรุณาบอกประชาชนนิดนึงครับว่ากฎหมายตัวนี้ Big Beautiful Bill เนี่ยชื่อจริงมันชื่ออะไรแล้วมันมีผลกระทบต่อประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไรครับเชิญครับ
กฎหมายนี้จริงๆแล้วแต่ทรัมป์ก็จะเรียกนะครับเขาก็เรียก One Big Beautiful Bill อะไรของเขาอะนะครับแต่สุดท้ายมันคือกฎหมายลดภาษีอันนี้ตัวเรื่องใหญ่ใจความคือการลดภาษีนะครับจริงๆแล้วมันเป็นภาค2นะครับของทรัมป์ถ้ากลับไปย้อนนะครับทรัมป์1เนี่ยเขามีการเซ็นนะครับกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า Big Beautiful 1ก็ได้นะครับกฎหมายนั้นก็คืออะไรครับลดภาษีนะครับนิติบุคคล 37% หรือ 21% ลดภาษีบุคคลที่ร่ำรวยคือเพดานเนี่ยมันสูงเป็นแสนเหรียญขึ้นเลยอ่ะคืออันนี้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่คนรายได้น้อยละแล้วก็มีเรื่องของการเลิกสนับสนุนนะครับตัว renewable บางอย่างแต่คราวนี้พอทำเขาแพ้ไอ้ตัวประธานาธิบดีใช่ไหมครับไบเดนมา เปลี่ยนเลยครับ ไบเดนก็ออกกฎหมาย อย่างเช่นให้เงินสนับสนุนรถ EV ซึ่งใครได้ครับเทสลาครับเทสลานี่ได้ปีหนึ่งหลายพันล้านเหรียญนะครับ เป็นเงินกินเปล่านะคุณเราจะเรียกว่าอะไรก็ช่างนะฮะแต่ว่ามันคือเงินกินเปล่าเหมือนเมืองไทยแจกอะครับคันละ 50,000 100,000อย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
แต่เขาได้ทีปีหนึ่งหลายพันล้านเหรียญนะ แล้วก็เรื่องอะไรครับเรื่องของโซลาร์ฟาร์ม นะฮะเขาก็มีให้สนับสนุนนะครับ จริงๆมันมีหุ้นผมจำไม่ได้ชื่ออยู่ตัวหนึ่งเนี่ย หุ้นนี้ลงไปเยอะมากเลยเหตุผลอย่างเดียวเลยนะครับคือรัฐบาลเลิกสนับสนุนโซลาร์ฟาร์ม เขาทำไอ้โซลาร์ติดไอ้บนบ้านเนี่ยนะครับ ก็อยู่ดีๆรัฐบาลเลิกนะครับแล้วก็อันนี้คือฉบับที่แล้ว ถามว่ามันมีผลยังไงผมสรุปสั้นๆว่าตลาดหุ้นขึ้น นะแล้วก็เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้น ลดภาษีนะฮะก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ Wall Street ขึ้นก็คือหุ้นนะครับแล้วก็กำไรของบริษัทสหรัฐขึ้นหมดเลย นะแต่นะครับแต่งบประมาณขาดดุลสหรัฐเพิ่ม หนี้เพิ่ม จริงๆผมว่าที่วันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วนะว่าสหรัฐตอนนี้มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ หนี้36ล้านล้านดอลลาร์แล้วก็เราจะไต่ขึ้นไปเป็น40ล้านล้านดอลลาร์ไม่นานนี้ นะแล้วก็เรื่องของการที่วันนี้ ดอกเบี้ยทำไมมันถึงไม่ลงอันนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ อันนี้เรามาวันนี้ละ เมื่อวานครับเมื่อวานสหรัฐนะครับเขามีการผ่านกฎหมายนี้กฎหมายนี้มันต้องผ่าน3อันนะครับอันที่1ต้องผ่านสมาชิกวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนของเขาก็คือคอนเกรสอันนี้ผ่านไปละ เรียบร้อยละอันที่2ที่เมื่อวานครับ ต้องผ่านวุฒิสภา เขาเรียกเซเนตนะครับเมื่อวานเนี่ยวุฒิสภาสหรัฐเนี่ยมีกี่ท่านนะฮะมี100 คนนะ
อือฮึ อือฮึ
คือเขามี50 state ใช่ไหมครับพี่
อือฮึ
วุฒิสภาสหรัฐเนี่ยเขาจะให้สิทธิ์ทุก state เท่ากันหมดเลย
อือฮึ
สมมติแคลิฟอร์เนียมีกี่ล้านคนเขาไม่สนใจครับเขาให้คุณ2คน
อืม
อันนี้คือวุฒิสภานะครับ
อือฮึ
ไม่นับตามจำนวนประชากร
ครับ
แต่ถ้าคือสภาผู้แทนเนี่ยเขานับแบบนั้นคราวนี้มันก็เลยมี100คนเพราะมี50รัฐ ถูกไหมครับแต่ประมาณครับ
อืม
คะแนนเสียงมันออกมา 50-50 ครับพี่ อันนี้น่าสนใจมากมันเท่ากันเลยฮะ
<chuckles>
เท่ากันเพราะว่างี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเสียงของพรรครีพับลิกัน ในวุฒิสภาเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ จริงๆมันมีอยู่เยอะกว่า3เสียง ฝั่งเดโมแครตเนี่ยมีน้อยกว่า3เสียง นะแต่ครับแต่เผอิญว่ามันมี3คนในพรรครีพับลิกันเนี่ยโหวตไม่ให้ผ่าน ภาษาเมืองไทยเราเรียกงูเห่า
อือฮึ
แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับการเมืองสหรัฐเนี่ยอันนี้คือเรื่องธรรมดานะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามมติพรรคก็ได้นะครับ
อืม
อันนี้คืออเมริกานะครับ แต่ไม่ใช่เมืองไทยนะครับ เมืองไทยไม่ได้นะครับ
อืม
เขาก็เลยมองเป็นเรื่องปกติ ที่เขาไม่ให้ผ่านเพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะเขามองว่าไอ้กฎหมายเนี่ย มันเอื้อนายทุน เอื้อ Wall Street
อืม อืม
นะครับ เอื้อสงคราม เอื้อระยะสั้น แต่ทำลายเศรษฐกิจระยะยาว
อืม
ทำลายคนอเมริกันที่มีรายได้ต่ำทำลายยังไง ไส้มันสั้นๆนะครับ ประเด็นมันมีอยู่ 3-4 เรื่องเอง เรื่องที่ 1 คือ เขาไปตัดงบประมาณนะครับโรงพยาบาลต่างจังหวัดของสหรัฐทิ้ง
อืม
ลดลง แปลว่าอะไรครับ ถ้าภาษาเมืองไทยเราก็เหมือนกับไปตัดงบโรงพยาบาลมหาสารคาม
อืม
อนามัยอะไรแบบนั้นนะฮะเราเขาตัดออก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมีสสท่านหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกเฮ้ยคุณไปตัดได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อีกประการหนึ่งก็คือ เขาก็ไปลดภาษีเพิ่มเติม ให้กับบริษัทสหรัฐ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ไม่เห็นด้วยอีก เพราะว่าบริษัทสหรัฐทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราไปดูกำไรของบริษัทเนี่ยโอ้โหมัน new high ครับพี่ทุกตัวเลย
อืม
พูดถึงกำไรนะครับไม่ใช่หุ้นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของธุรกิจ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องสนับสนุน และส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของภาษี ที่รัฐเก็บน้อย
ครับ
ถ้าผมเปรียบเทียบแล้วกันมันก็เหมือนเมืองไทยอะสมมติว่า
ครับ
รัฐเนี่ย แทนที่จะเก็บ 20%สมมุติแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็น 15% แปลว่าอะไรครับ
อืม
แปลว่าบริษัทปตทจ่าย 15%แต่ว่า คนไทยที่มีรายได้เยอะต้องจ่าย 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ รายได้เยอะนี่คือปีละ
อืม
4 ล้านกว่าบาทเองนะครับ เกิน 4 ล้านพี่ก็ต้องจ่าย
อืม
37%แล้วนะ 35%แล้วนะ
อืมอืม
ผมถามว่า ถ้าคนคนหนึ่งมีรายได้เกิน 4 ล้านบาทเมืองไทย ปตทมีกำไร 100,000 ล้านโดยประมาณ
อืม
บริษัทอะไรก็ได้ที่พี่เนมไปอ่ะไม่ต้องปตทหรอกครับ ผมก็เลยจะบอกว่านั่นคือลักษณะที่ทรัมป์กำลังทำตอนนี้ครับ
อืม
คือ favor หุ้นนางฟ้า โดยการลดภาษีให้แล้วก็ให้เงินสนับสนุนอื่น ๆอีก นะครับ ยกเว้นตัวเดียวนะครับ คือเทสลาเขาทะเลาะกันอยู่นะครับ ทำไมถึงทะเลาะทราบไหมฮะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเอาเงินสนับสนุนของโซลาร์ฟาร์ม และ EV ออกไปเลย
อืม
เป็นศูนย์ ซึ่งอันนี้มันจะกระทบเทสลาถูกไหมครับเพราะเทสลาเนี่ยขาย EV เยอะในสหรัฐ แล้วก็ได้รถคันหนึ่งผมจำไม่ได้กี่พันเหรียญนะครับ
ครับ
ต่อคันนะครับ
อืม
เยอะมาก ซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้อีลอน มัสก์เนี่ยไม่พอใจ แล้วก็เรื่องของอีกสิ่งที่อีลอนเขามองว่าก็คือ จดหมายฉบับนี้ ต้องเรียกว่ากฎหมายทำให้โลกร้อนขึ้นแน่นอน เพราะว่า
อืม
เลิกสนับสนุนพลังงานสีเขียว พลังงานทดแทนไม่เอาเลย แถมเขาใช้คำนี้ด้วยนะพี่เขาใช้คำว่าเขาเรียกโซลาร์ฟาร์มว่า ugly energy โอ้โหผมว่า แต่เขาไปบอกถ่านหินนะ beautiful fuel โอ้สุดยอดไหมพี่คืออันนี้คือทางก็พูดเองนะไม่ได้ผมพูดนะคือ ไม่รู้จะพูดยังไงครับอันนี้ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงอันนี้ก็คือประมาณนี้คือพูดง่ายๆว่าจดหมายฉบับนี้เอื้อในมุมของภาษีที่ลดลงให้กับคนรวยแต่ผมพูดภาษาง่ายๆแล้วกัน แต่ไปตัดคนจนทิ้ง ไม่ว่าจะเรื่องของการรักษาเรื่องของภาษีบางอย่างนะครับ เขาอ้างว่าอะไรทราบไหมครับการรักษา
ครับ
เขาอ้างว่าอย่างนี้ครับ 11.8 ล้านคนที่จะถูกตัดทิ้งไปจากระบบ สมมุติแล้วกันถ้าเป็นเมืองไทยคุณตัดไป10 ล้านคนในระบบบัตรทองอย่างเงี้ยเนี่ยคือ
อืม
คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเขาอ้างว่ามันไปเอื้อ ให้กับผู้อพยพผิดกฎหมาย คือผู้อพยพผิดกฎหมายสหรัฐเหมือนถ้าเมืองไทยเหมือนอะไรรู้ไหมฮะเหมือนคนพม่าไงพี่พี่ทราบใช่ไหมมาเมืองไทยเนี่ยคนพม่าไปรักษาโรงพยาบาลได้นะ
ได้
อันนี้แหละแล้วพอเราคนไทยไปใช้บริการเนี่ยก็ต้องไปยืนรอคือมันก็อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นแต่ของเขานี่หนักกว่านั้นอีก เขาตัดทิ้งเลย ตัดหมดเลย นี่คือเหตุผลของเขานะครับ
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันถูกแค่นิดเดียว 11.8 อะผมไปเช็คดูนะ น่าจะไม่เกิน 3-4 ล้านนะพี่ที่เป็นผู้อพยพผิดกฎหมายจริงๆนะ
อืม อืม
ที่เหลือเนี่ยไม่ใช่ครับที่เหลือคือคนอเมริกันรายได้ต่ำครับ
อืม
อันนี้เจ็บช้ำมากนะพี่ที่เขาทำเนี่ยซึ่งผมก็ ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาทำอย่างเงี้ยนะ
ผมฟังแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้เรามีสองชนชั้นในประเทศสหรัฐอเมริกาชนชั้นที่เป็นเรียกว่า elite หรือชนชั้นที่มีเงินที่จะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้แล้วก็ในส่วนของชนชั้นที่ไม่มีทางต่อสู้อะไรเลยก็ได้แต่รับกรรม ก็เลยถามพี่หมูต่อไปว่าจริงๆแล้วในสังคมอเมริกันเนี่ย มันเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะเลยมีแบ่งเชื้อชาติผิวพรรณหรือมีความแตกแยกกันมากเลยอะในเรื่องของรายได้รายจ่ายเนี่ย ในฐานะที่พี่หมูเคยไปอยู่อเมริกาแล้วก็มีความรู้ดีเนี่ยสังคมอเมริกันจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ เขาเรียกว่าเป็นชนชั้นกลางเนี่ยจำนวนสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไอ้กฎหมายฉบับนี้มีผลกระทบกับชนชั้นกลางไหม
ชนชั้นกลางตอนนี้มันกลายเป็นกลางล่าง
อืม
ไม่กลางล่างก็ลงไปล่างอะนะส่วนใหญ่มันจะไปแนวนั้นนะครับเหตุผลเพราะว่า
ฮะ
ถ้าวันนี้เราไปดูเวลของสหรัฐหรือ GDP พี่จะวัดตัวอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
ปรากฏว่านะครับ top ไม่น่าเกิน 5% ของคนนะ
อืม
แต่ ถือความร่ำรวย 30-50% ตอนนี้จะเกิน 40-50% แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าพี่ดูง่ายๆครับไม่ต้องดูอะไรไกลครับดูเจ้าของ
อืม อืม
เจนเซ่นหวง
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
เจฟเบซอสอเมซอนโอ้ยไม่รู้พวกนี้เขารวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับ
ไม่ใช่แค่รวยแค่หุ้นนะครับ พี่ดูกำไรมันก็ขึ้นจริงๆนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่บางคนอาจจะบอกว่าหุ้นอย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับ มันล้อกันไปนะคือถ้ากำไรมันไม่โตอ่ะหุ้นมันก็ไม่ขึ้นถูกไหมพี่อันนี้มันเห็นกันตรงแล้ว
อืม
พูดภาษาง่ายๆคือในรอบ 3-40 ปีคือผมมาไปอยู่ตั้งแต่ปี 1994 แล้วผมก็ไปอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก
อืม
2002 ก็ห่างกันประมาณสักเกือบ10
อืม
ปี
อืม
แล้วมาถึงวันนี้ที่ผมไปดูนะ ตัวเลขผมก็กลับไปเกือบทุกปีนะครับ
อืม อืม
ต้องบอกเลยนะครับรายได้ หรือ income gap อะ ของ คนรวยมากๆกับคนจนเนี่ยข้างล่างเนี่ย มันห่างกันมากกว่า2เท่าอะถ้าเทียบกับสมัยก่อน
อืม อืม อืม
มากกว่า2เท่านะครับ
อืม
คือมันแกปเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ แล้วก็พี่ถามว่าชั้นกลางเนี่ย มันเป็นยังไง
อืม
ผมต้องตอบนี้ครับชั้นกลางหดตัวไม่ได้เพิ่มนะครับ
อืม
แต่ว่าชั้นบนเนี่ย
อืม
มันขยาย แต่ขยายเลยสมมุติว่าจากเมื่อก่อนอาจจะสักล้านคนที่เป็น
อืม อืม
millionaire ตอนนี้อาจจะสัก 2-3 ล้านแต่อเมริกานี่มี300ล้านคนนะครับ
อืม
เขาไม่ได้มีแค่ 2-3 ล้านอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าคนที่เหลือทั้งหมดเลยอ่ะ200กว่าล้านคนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับจนลงหมดเลย
อืม
มันมีตัวเลขที่เรื่องง่ายๆอยู่2เรื่องเองนะครับพี่ เรื่องที่ 1นะครับ
อืม
บ้านครับ
อืม
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้บ้านอเมริกาเนี่ย supply ออกมาเต็มเลยครับ แต่ไม่มีคนซื้อบ้าน
บ้านเฟ้อบ้านเยอะ
เพราะว่าอะไรทราบไหมครับแล้วไม่ลงด้วยนะพี่ตลกมากเลยเพราะไม่มีตังค์ซื้อครับ
อืม
เขาบอกเขาคำนวณกันมาแล้วนะพี่ว่าเดี๋ยวนี้สมมติพี่มีรายได้ครัวเรือนร้อยสมมติแสนเหรียญแล้วกันผมสมมติไปเลยกัน
อ้าว
เฉลี่ยแล้วนะครับ 40-50% ของรายได้พี่อ่ะ จะต้องไปผ่อนบ้านแล้วอีก 40-50% พี่ก็เอาไปทุกอย่างเลย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยไม่เกิน1 ใน 3ครับแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าภาระบ้านคุณเนี่ยมันขึ้นมาจาก1 ใน 3เนี่ยกลายเป็น1 ใน 2
ครับ
โห มันขึ้นเยอะมากเลยนะครับใน 20-30 ปีนะ มันแปลว่าอะไรอะรายได้มันขึ้นไม่ทัน ค่าบ้านครับ ค่าบ้านนี่พี่จะวัดเป็นซื้อบ้าน หรือพี่จะวัดเป็นค่าเช่าบ้านก็ได้นะครับ หลายคนเนี่ยไปติดตามตัวเลข CPI หรือว่าเงินเฟ้อสหรัฐใช่ไหม แล้วมันมีตัวเลขหนึ่งที่มันชี้ให้เราเห็นเลย เขาเรียก Shelter Index ก็คือเงินเฟ้อของบ้านค่าเช่าบ้านบวกราคาบ้านตัวใส่จะเป็นค่าเช่าบ้านมันสูงมากเลยอย่างตัวเลขล่าสุดเนี่ย 3.9% ถ้าใครจำได้นะครับเงินเฟ้อสหรัฐเดือนที่แล้ว
อืม
เดือน 5 ที่มันออกมาแล้วนะครับ มันแค่ 2.3% เองนะครับแต่ในนั้นเนี่ยเป็นค่าบ้าน 3.9% นะครับ นั่นหมายความว่า บ้านสหรัฐเนี่ย เรียกว่าแทบไม่ได้ลงเลยลงน้อยมาก2 ปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยเงินเฟ้อบ้านเนี่ย 7% 8% ครับ ตอนนี้เหลือ 4% แล้วกันเอาตีกลมๆก็ยังสูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เราไปดูได้อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ
อือฮึ
ดอกเบี้ยครับเวลาคนจะซื้อบ้านเนี่ยพี่สมมุติถ้าดอกเบี้ยมันถูกเนี่ยพี่ก็อยากซื้อใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ดอกเบี้ยอเมริกาแพงกว่าไทย2เท่านะครับ
อืมๆๆใช่
แต่ว่าดอกเบี้ยธนาคารไม่ได้แพงกว่าไทย2เท่าอันนี้น่าเจ็บใจมากเลย
อืม อืม
เพราะว่าสหรัฐเนี่ย เฟดเนี่ย 4% กว่าใช่ไหมครับ
อืม
ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยประมาณ 7 6 7%
อืม
7% ประมาณ แต่ว่าเมืองไทยอ่ะดอกเบี้ยธนาคารแห่งชาติเนี่ย
อืม
2% นิดๆคือครึ่งหนึ่งของเฟด
อืม
แต่ว่าครับแต่พี่ไปดูดอกเบี้ยบ้านนะพี่จ่ายกันเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่
ก็5-6% 6%
เออพี่เข้าใจยังครับทำไมแบงก์ไทยรวย
ก็รวยทุกปีครับเห็นเงินกำไรเยอะเลย อืม
เข้าใจยังครับว่าทำไมมันถึงรวย
<chuckles>
คือเพราะว่า
เข้าใจ
เขาชาร์จเราแพงไงแต่ต้นทุนเขาอะครึ่งเดียวของสหรัฐแต่เขาชาร์จเราอะถูกกว่าสหรัฐแค่นิดเดียว
อืม อืม
อันเนี้ยชัดมากเลย เพราะฉะนั้นพอกลับมาก็คือว่าวันนี้นะครับ กฎหมายฉบับเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ความห่างระหว่างรายได้ของคนเนี่ย ของสหรัฐคนอเมริกันเนี่ยยิ่งขึ้นไปกว้างขึ้นไปอีกครับ อย่างแน่นอนเลยเพราะว่าฉบับที่แล้วที่ทำเนี่ยแค่ผ่านไป5ปีนะครับ
อืม อืม
โอ้โหตัวเลขเนี้ยนะมันกว้างขึ้นไปตั้งเยอะครับไปถามได้เลยครับ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งคือ ถ้าภาษีมันเข้ามาถูกไหมพี่ตอนนี้ภาษียังไม่ได้ผลเข้ามาเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าภาษีเข้ามาจริงๆเนี่ยคนที่เดือดร้อนเนี่ยมันคือคนข้างล่างถูกไหมพี่
อือฮึ
ไม่ใช่คนข้างบนหรอกครับคนข้างบนเขามีเงินอยู่แล้วเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่คุณก็ไปลดภาษีให้เขา นะแล้วคุณก็ไปให้เงินสนับสนุนบางธุรกิจหลายๆธุรกิจอีกด้วย คือนอกจากลดภาษี ลดค่าใช้จ่ายแล้วกันนะผมเรียกอย่างนี้ถูกไหมพี่
ครับ
คุณไปเพิ่มรายได้ให้เขาด้วย
อืม
โอ้โหนี่เรียกว่าสุดยอดเลย
อืม
กฎหมายเนี่ยแต่คุณไม่มีตังค์ใช่ไหมคุณต้องทำไงครับ
อืม
ตัดคนจน
ส่วนคนจนออก
ทิ้งถูกไหมฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทำให้งบประมาณขาดดุลเยอะๆเพราะตังค์
<chuckles>
รายจ่ายรายได้มันไม่พอรายจ่ายครับเขาบอกกันว่านะครับกฎหมายทรัมป์เนี่ย ภายในปี 2030 ก็คือประมาณ 6 ปีข้างหน้าเองนะ6 ปีนะครับรวมกันแล้วเนี่ยสหรัฐจะมีการงบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้น ไม่ต่ำกว่านะครับ 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ สหรัฐ บางคนเนี่ยตีไปถึง4ล้านล้านเลยอันนี้มันก็แล้วแต่การคำนวณ ผมตีแบบน้อยๆแล้วกัน 3.3 ล้านล้าน 3.3 ล้านล้านนี่ มหาศาลนะครับ แล้ว 3.3 ล้านล้านนี้เนื่องจากว่ารายได้มันไม่พอรายจ่าย มันจะไปอยู่ที่ไหนครับ
<chuckles> เฟดไปพิมพ์แบงก์มา
ใช่แล้วก็อยู่ที่หนี้ไงครับหนี้ตอนนี้36ล้านล้านแล้วกฎหมายฉบับนี้มีซ่อนด้วย มีซ่อนอะไรรู้ไหมครับซ่อน ข้อหนึ่งเขาก็จะเพิ่ม เพดานหนี้ครับ
อือฮึ
ตอนนี้เพดานหนี้สหรัฐอยู่ที่36ล้านล้าน
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเป็น41ล้านล้านดอลลาร์
เพิ่มอีก5บวก5อืม
ใช่ แล้ว41ล้านเนี่ยไม่เกิน2030
อืม
ถึงแน่
อืม
อาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
ผมว่าเร็ว
<chuckles>
อาจจะเร็วกว่านั้นด้วยเพราะทรัมป์บอกว่าทรัมป์จะเพิ่ม งบประมาณ ทางทหาร เป็น1ล้านล้านดอลลาร์
ครับ
โอ้ my god <chuckles> ผมฟังแล้วผมเป็นลมพี่ <chuckles>
อะฮะก็เป็นหมุดหมายอันหนึ่งที่ทำให้จักรวรรดิอเมริกันล่มสลายหรือเปล่า <chuckles> น่าคิด
ผมว่ามันก็เหมือนเร่งนะเหมือนเร่ง หรือภาษาผมเรียกว่า <tsk> เหมือนกับเหมือนเรารู้ว่าเราไปเราไม่รอดละเราไม่เอาดอกสุดท้ายอ่ะ
เออ เอาเลย อ๋อ
เอออะไรอารมณ์อย่างนั้นนะพี่
อ๋อๆๆเออ
นึกออกไหมฮะ
นึกออกก็คือ
เพราะว่า คนที่มาเป็นประธานาธิบดีหลังทรัมป์เนี่ยยากแล้วครับที่มันเรียกว่า Mission Impossible ภาค11แล้วคือเป็นไปไม่ได้แล้วพี่ที่มันจะมาทำกฎหมายแบบนี้ครับเพราะว่า ฐานะการคลัง ฐานะการเงินของสหรัฐมันรับไม่ได้แล้วไงครับ
ก็คือเป็นครั้งสุดท้ายที่ทรัมป์จะลุยแบบนี้ได้
ใช่ ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะ
อืม อืมๆๆ
มันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยนะอาจจะเป็นอย่างที่พี่พูดจริงๆนะเพราะว่า
อืม
ผมยังนึกไม่ออกเลยนะถ้ากฎหมายนี้มันผ่านแล้วครั้งต่อไปเนี่ย คุณจะเอาอะไรมา หนี้มันก็ขึ้นไป40ล้านล้านแล้วพี่ดูง่ายๆนะง่ายที่สุดเลยนะครับ
อืม อืม
วันนี้เฟดลงดอกเบี้ยไม่ได้เห็นไหมครับถ้าลงเนี่ย
อืม
ไม่มีใครซื้อพันธบัตรนะครับ
อืม
โอ้ขนาด4%กว่าเนี่ย ยังไม่มีใครซื้อเลยบางทีอะพี่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับปัญหาตอนนี้ก็คือดอลลาร์นะครับพี่สังเกตไหมตอนนี้ดอลลาร์อ่อนลงไปตั้งเยอะ
10%ได้มั้ง
ใช่ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าจะอ่อนลงไปอีกอะ
อืมอ่อนเป็น20%ไปเขาบอกว่าจะเป็น40%ในปีหน้า เป็นไปได้ไหม
ก็ถ้าทรัมป์เขาทำแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้
อเมริกัน happy ไหมเงินอ่อนๆจะได้ขายของง่ายขึ้น
มันมี survey ครับพี่มันมี survey คนอเมริกัน ว่าล่าสุดผมจำไม่ได้สำนักอะไรนะแต่เขามี survey ออกมาแล้วว่า คนถามว่าคนอเมริกันคุณเห็นด้วยกับกฎหมายนี้เปล่าพี่ทราบไหมครับว่า60กว่าเปอร์เซ็นต์บอกไม่เห็นด้วย
60ไม่เห็นด้วยก็ควรจะไม่เห็นด้วย <chuckles> มันดูแล้วมันไม่ได้เรื่อง
อีก 30%เนี่ยเห็นด้วยผมก็ยังคิดนะไอ้30%เนี่ยหนึ่งสงสัยจะคนรวยไปจิ้มคนรวยเนี่ยโดนคนรวย
อา อาๆๆเล่นหุ้นอา
หรือคนที่ได้ประโยชน์ไงเอออะไรพวกเนี้ย
<chuckles> หุ้นเยอะ
ก็จะเห็นด้วยใช่แต่ถ้าคนจริงๆธรรมดาเนี่ยใครจะไปเห็นด้วยพี่
มันแปลกๆกฎหมายแปลกๆมีการเพิ่มให้คนรวยได้ประโยชน์คนจนไม่ได้ประโยชน์ไม่มีใครเขาทำกันหรอกมันดูมันฝืนๆยังไงไม่รู้ เขามีแต่เก็บคนรวยไม่ช่วยคนจน
เออแต่ ไม่นะพี่ผมว่าหลายประเทศเขาทำเนาะ
<chuckles> ทำรู้ๆประเทศไทยก็ทำ
<laughs> คือเออนั่นแหละ
<chuckles> แล้วแบบเบสิกของคนอะ
แต่ว่าสหรัฐอ่ะมันไม่ควรจะทำใช่ไหมพี่เพราะว่า เออเขาเป็นประเทศที่แบบโอ้โหนะ
เป็นแม่แบบ
ผมยังคิดไม่ออกว่าทำไมเขาทำอ่ะ
เออเป็นแม่แบบคนที่เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่ใจดีนะถ้าทำอย่างนั้นก็คือว่าเฮ้ยคนรวยก็ต้องช่วยคนจนสิอะไรวะคนรวยยังจะเอาอีกเหรออ้าวมันฟังแล้วมัน
เพราะตลาดหุ้นไงครับ
อืม
แล้วพี่อย่าลืมนะ คนที่อยู่รอบทรัมป์เนี่ย Wall Street ทั้งนั้นนะ
ใช่ๆๆ จริง
ทั้งนั้นน่ะ พี่พูดถึงคนไหนพี่จิ้มไปเลย
จริง เออทั้งนั้น
นี่ถึงขนาดจะไปเอาอะไรนะบัตเซ็ตใช่ปะ จะมาแทนพาวเวลเลยนะเนี่ยคือไปกันใหญ่เลยนะ
คนใหม่คนใหม่
เพราะว่าพาวเวลเนี่ยเขาจะหมดเทอมประมาณกลางปีหน้าครับ
อือฮึ
ซึ่งถ้าดูอย่างนี้นะ
จริง
ไม่ได้ต่อหรอกพี่
อืมไม่ต่ออยู่แล้ว
ก็ทรัมป์เขาไล่เช้าไล่เย็นด่าเช้าด่าเย็นแล้วก็จะไปเสนอได้ยังไงอะพี่
ไม่ต่อ อืม
เขาต้องเป็นคนเสนอนะครับคุณทรัมป์เนี่ย
อือฮึ
จะไม่มีทางหรอกครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร